สวัสดีครับ แม่พร
จ้าหวัดดีจ้า มากินส้มตำน้ำเด้อ ใส่ปูดองแม่พรมือนั่นล่ะ พยายามรอบมันล่ะ มีแต่แนวแซ่บๆ
เป็นไผแน่แล้วมากินน้ำมือเนี่ยนะ
โอ้ ป้าตูนกับหลานชายเนี่ยมาตำมะฮุงให้กินใส่ปูดองเนี่ย มาเด้
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บหลานวะ หลานก็กินแซ่บแซ่บ
หลานทั้งเหลนเนาะ
ทั้งหลานทั้งเหลนเนี่ยนะปูดองอะจ้า โอ้ยสมัครขาดแท้นะเอากินหลาน หลานมาตำ
ตำบักหุ่งแกงเห็ดผัก นี่แหละคือกินแบบสไตล์บ้านทุ่ง พี่น้องเอ้ย อยู่ทงไฮ่ทงนาเอาหยังแน่ ได้กินเฮานี่ก็ดีแล้ว แม่นบ่แหละเตี้ย
อาหารติดดิน แกงเห็ด
อันนี้ขนมเส้นข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นอันนี้
เอ้า คือบ่ตำใส่หมากหุ่งล่ะ เอาช้อนมาทำไมอยู่ใส่แหน่ สิคนใส่หมากหุ่งนี่นะ โอ้ยตำข้าวปุ้นใส่หมากหุ่งมันละแซ่บแท้
กินมือไผมือมันโลด
หยิบปัญหาว่าซกมก เขาแห้งให้ใส่ช้อนกลาง
นี่ผัดเส้นอันนี้ บ่อุ่น มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
กระปูรอบบ่หลายอ่ะ
บ่บ่บ่10โต
ดอกใหญ่นะ
ดอกเบี้ยสิเบิ่งหลายดอกมัน
อันนี้แกงเห็ดดินเด้อมื้อนี้เด้อ
ดอกใหญ่เลย
ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ
อ่ะเออเอากินกินได้ชมพู่นะ
แซ่บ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  มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแกงเห็ด โอ้ยเห็ดมาออกได้ออกดีปีนี้ ปูนา ได้กินแล้วเด้อจ้ะ
นะ
เป็นแล้วที่
เป็นแล้วเนี่ยปูดอง อันนี้ก็ต้มกระดูกหมูเด้อจ้านี่แซ่บกระดูกอ่อนนี่เตี้ย
แกงเห็ดงำมาแล้ว
แกงเฮ็ดงำแกงเฮ็ดแซ่บ โอ้แกงเฮ็ดใหม่ๆแซ่บอีหลีว่ะ
ทงไว้ใส่ทงไว้
คิดจะมันสิหลาย
มาแต่ไสมาแต่ดงหลวงบ่
ดงหลวงนาแก
มาแต่บ้านกกอกบ่
กูสวดกับคน
บ่อยากเว้าว่า
มันไปอยู่กับนะ ไปในช่วงไปน้อยไปตายแดดก็ไป
ไปเฮ็ดบิสังแหละมันมีประโยชน์ประโยชน์บิสัง
ไปเบิ่งเขาอยากไป
ไปกินเฮ็ด
ไปเบิ่งบิสัง
ไปเบิ่งเตาง้อเขาไปเบิ่งเขาก็มาเราไปเล่น
เส้นผ่าน
แล้วเขาไปเล่นเนาะ ไปสู่ไปเรือนอยู่เรือนหอนจิตใจไปอยู่ไป เป็นไรพาน้องไปเลยคือบ่อยเมียมันนั่นเราก็มาแต่ไปแล้วก็หัวเขา ไปคือ
จ้ำออกอีกกับปูดองมันแซ่บ
ลองเต็มกองเลย หลายหลายเอา เอา
อร่อย เฮ็ดจั่งใด
นี่ปูขนาดนี้ดองจ้าดองน้ำปลาด้วยจ้า แกะออกมาน่ะแซ่บ ดองน้ำปลาคืนนึงจ้า คักขนาดหุ่นน่ะกำลังดี
รอบก็ไปใส่เองเด้อว่าจังได๋
รอบก็ไปใส่เองเด้อจ้านี่ไปใส่เองแล้วก็อยู่พูนเขาว่าอยู่ปลายท่ามหัวหน้าพุ่นละหน้าพ่อเวียงนั่นละ พุ่นน่ะ
บ่รักยามแล้วว่ะ
บ่มีผู้รักยามจ้าได้มือละ10โตสองมือก็ได้20โตก็มาดองจ้า
เขาเจ้าเอากบไปเบิดแล้วเขาเอากระปูไว้ให้
ปูมีแต่ปูงามๆมีแต่ปูแม่ไข่ๆทั้งนั้นจ้ะเดี๋ยวนี้ปูมันแหละจ้า
สวัสดีครับแม่พร
สวัสดีจ้า
นี่แหละกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรนี่เด้อครับ แม่พรกินตำปูหน้าปูหน้าดอง ใส่มะละกอ
คือบ่ตัดแต่หึง
เอาละครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ แม่พร แล้วดองกะปูแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดส้มตำกินมื้อนี้
มาแห่นอันนี้
เดี๋ยวได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พรแหน่เด้อ แม่พรสะออนปูนามื้อนี้เลยตำส้มตำเอาละครับ สวัสดีครับ